สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนคิดในเรื่องใกล้ตัวแต่ยิ่งใหญ่ คำพูดของนักการเมืองสำคัญแค่ไหนต่ออนาคตชาติ หลายคนอาจมองว่า การเมืองคือการจัดการอำนาจ การบริหารเศรษฐกิจ หรือการออกกฎหมาย แต่ในความจริงแล้ว การเมืองคือเวทีแห่งวาจา คำพูดที่ออกจากปากนักการเมืองแต่ละครั้ง อาจเป็นเหมือนยาวิเศษที่รักษาสังคม หรือเป็นยาพิษที่ทำลายความเชื่อมั่นของผู้คน ในพุทธธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง สัมมาวาจา และวาจาสัตย์ หมายถึงการพูดความจริง พูดให้เกิดประโยชน์ พูดให้เกิดสามัคคี เพราะคำพูดไม่ใช่เพียงลมปาก แต่คือพลังที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของสังคมและชาติบ้านเมืองได้ พลังและโทษของคำพูดทางการเมือง คำพูดไม่ใช่เพียงแค่เสียงที่หลุดออกจากปาก แต่คือพลังที่สามารถสร้างหรือทำลายบ้านเมืองได้ คำพูดที่จริงใจและมีความหวัง สามารถสร้างศรัทธาทำให้ประชาชนเชื่อมั่น และพร้อมจะร่วมมือกับรัฐบาลในการพัฒนาชาติ เหมือนการจุดแสงสว่างกลางความมืด ให้ผู้คนเดินไปในทิศทางเดียวกัน แต่ในทางตรงข้ามคำพูดที่บิดเบือนและหลอกลวง กลับกลายเป็นไฟที่เผาผลาญความเชื่อใจ สร้างความแตกแยกและความไม่ไว้วางใจในสังคม เมื่อประชาชนเริ่มสงสัยว่า ผู้นำไม่ซื่อสัตย์ ความสามัคคีที่เคยมีก็สั่นคลอนลงอย่างน่ากลัว ลองนึกภาพ บ้านเมืองทั้งประเทศ ถูกมัดไว้ด้วยเชือกเส้นเล็กๆ ที่ชื่อว่าศรัทธา หากเชือกนี้เหนียวแน่นด้วยความจริง ก็จะยึดโยงใจคนทั้งชาติให้อยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าเชือกนั้นเปราะบางเพราะถูกกัดกร่อนด้วยคำโกหก ความสามัคคีก็ย่อมขาดสะบั้น และเมื่อถึงวันนั้น บ้านเมืองก็ไม่อาจยืนหยัดอย่างมั่นคงได้อีกต่อไป บาปจากวาจานักการเมือง เมื่อพูดถึงการเมือง คำพูดที่โกหก หรือบิดเบือน ไม่ได้เป็นเพียงการผิดศีลของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น แต่คือบาปสาธารณะที่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อประชาชนทั้งประเทศ คำโกหกบนเวทีการเมือง เปรียบเสมือนยาพิษที่ถูกผสมลงในน้ำดื่มของสังคม ไม่ว่าคนใดจะดื่ม ก็ย่อมได้รับพิษไปด้วยโดยไม่รู้ตัว ผลเสียจากการโกหกทางการเมืองนั้นชัดเจนมาก ทำให้ประชาชนตัดสินใจผิดพลาด เมื่อข้อมูลไม่ตรงกับความจริง ประชาชนก็เลือกบนพื้นฐานของภาพลวงตา และสุดท้ายก็ต้องเผชิญผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ ทำลายความเชื่อมั่นในสถาบันการเมือง เมื่อผู้นำพูดโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประชาชนก็หมดศรัทธา ไม่เชื่อคำประกาศใด ๆ อีกต่อไป
และนี่คือจุดเริ่มต้นของความล่มสลายของความไว้วางใจร่วม เพราะฉะนั้น วาจาของนักการเมืองไม่ใช่เพียงถ้อยคำที่หายไปกับลม แต่คือพลังที่สามารถสร้างศรัทธา หรือสร้างบาปอันใหญ่หลวงให้กับทั้งบ้านเมืองได้
ตัวอย่างบาปจากวาจานักการเมือง เมื่อพูดถึงบาปจากวาจาในทางการเมือง มันไม่ได้อยู่เพียงในตำราธรรมะ หรือแนวคิดเชิงนามธรรมเท่านั้น แต่เราพบเห็นได้จริงในทุกยุคทุกสมัย ทั้งในประเทศของเราและต่างประเทศ คำพูดที่ออกจากปากนักการเมือง แม้เพียงไม่กี่ประโยค แต่สามารถพลิกชะตาของบ้านเมืองได้อย่างสิ้นเชิง คำโกหกสัญญาหาเสียง เวลาหาเสียง นักการเมืองบางคนสัญญาว่าจะทำโครงการใหญ่ จะลดภาษี จะเพิ่มรายได้ จะสร้างสวัสดิการใหม่ แต่เมื่อได้อำนาจกลับนิ่งเฉย หรือทำตรงข้ามกับที่พูดไว้ ประชาชนจึงรู้สึกถูกหลอก ศรัทธาที่เคยมอบให้ก็สลายไปในพริบตา และยิ่งเมื่อคำสัญญาเช่นนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บ้านเมืองก็เข้าสู่วงจรที่ประชาชนหมดความไว้วางใจ เห็นการเมืองเป็นเพียงเกมหลอกลวง ผลที่ตามมาคือการเมืองไร้เสถียรภาพ เกิดการประท้วง ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง และการปกครองก็สั่นคลอน คำปลุกปั่น คำพูดที่ถูกออกแบบมาเพื่อเร้าอารมณ์ ให้คนเกลียดชังอีกฝ่าย หรือแบ่งฝักแบ่งพัน เช่น เขาเป็นศัตรูของเรา หรือถ้าไม่เลือกเราบ้านเมืองจะล่มสลาย แม้จะได้คะแนนเสียงในระยะสั้น แต่ผลเสียมหาศาล เพราะมันสร้างรอยร้าวลึกในใจประชาชน ทำให้เพื่อนร่วมชาติหันมาเป็นคู่ขัดแย้ง เมื่อความแตกแยกถูกปลุกขึ้นมาแล้ว มักจะลุกลามเกินกว่าจะควบคุมได้ และบางครั้งก็นำไปสู่ความรุนแรง การปะทะ และความบาดหมางที่ไม่อาจประสานคืน การบิดเบือนข้อมูล การหยิบเพียงบางส่วนของข้อมูลมาพูด หรือบิดให้เพี้ยนจากข้อเท็จจริง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของตนเอง หรือโจมตีฝ่ายตรงข้าม ถือเป็นบาปที่ร้ายแรง เพราะประชาชนซึ่งไม่สามารถตรวจสอบทุกอย่างได้ ย่อมตัดสินใจบนข้อมูลที่ผิดเพี้ยน สุดท้าย ประเทศอาจได้ผู้นำที่ไม่เหมาะสม นโยบายที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง และความเสียหายก็จะปรากฏในระยะยาว เช่น เศรษฐกิจถดถอย การลงทุนผิดทิศ หรือแม้กระทั่งการเสียโอกาสสำคัญในการพัฒนา การปกปิดความจริง อีกด้านหนึ่งคือการเงียบ ไม่พูด หรือซ่อนข้อเท็จจริงที่ควรเปิดเผย เช่น วิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังส่อเค้ารุนแรง วิกฤตสาธารณสุขที่ต้องการความร่วมมือจากประชาชน หรือการทุจริตคอร์รัปชันภายในระบบราชการ การปกปิดเหล่านี้ทำให้ประชาชนไม่สามารถเตรียมตัวหรือร่วมมือแก้ปัญหาได้ทันท่วงที บ้านเมืองจึงสูญเสียโอกาสสำคัญที่จะรับมือหรือป้องกันความเสียหาย และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยในภายหลัง ความศรัทธาที่เหลืออยู่ก็ยิ่งพังทลาย
ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าคำพูดของนักการเมืองไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำที่จางหายไปกับอากาศ หากแต่คือเครื่องมือที่สามารถสร้างคุณูปการให้ชาติ หรือทำลายประเทศชาติให้ล่มสลายได้เช่นกัน ดังนั้นทุกคำพูดในเวทีการเมือง จึงเป็นทั้งภาระและความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมองข้ามได้
ผลลัพธ์ของบาปวาจาในสังคม เมื่อคำโกหก คำบิดเบือน และคำปลุกปั่นกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้จบอยู่แค่การเลือกตั้ง หรือเกมอำนาจ แต่สะท้อนเป็นผลลัพธ์ร้ายแรงที่สั่นสะเทือนทั้งสังคม ความไม่ไว้วางใจในสถาบันการเมือง เมื่อประชาชนถูกโกหกซ้ำๆ พวกเขาจะเริ่มไม่เชื่อใจ ไม่เพียงแต่นักการเมืองรายบุคคล แต่ลามไปถึงทั้งระบบการเมือง ประชาชนไม่เชื่อกฎหมาย ไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรม และไม่เชื่อว่าประเทศจะเปลี่ยนแปลงได้จริง ผลลัพธ์ก็คือ ความร่วมมือหายไป ทุกโครงการพัฒนาหยุดชะงัก เพราะไม่มีใครอยากร่วมเดินไปกับผู้นำที่ตนไม่ศรัทธา เกิดการแตกแยกในชาติ เมื่อวาจาถูกใช้เพื่อปลุกปั่น ความเป็นพี่น้องร่วมชาติก็กลายเป็นเพียงวลีลอยๆ ที่ไม่มีความหมาย สังคมถูกแบ่งเป็นฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวา ฝ่ายรัก ฝ่ายเกลียด จนผู้คนหันมามองกันด้วยความหวาดระแวงแทนความปรารถนาดี และเมื่อความสามัคคีหายไป ศัตรูภายนอกก็อาจฉวยโอกาสเข้ามาแทรกแซง ใช้ความแตกแยกเป็นช่องทางทำลายเสถียรภาพของประเทศ เศรษฐกิจและการลงทุนเสียหาย การเมืองที่เต็มไปด้วยคำโกหกย่อมไร้เสถียรภาพ นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศไม่กล้าเสี่ยง เศรษฐกิจชะลอตัว การลงทุนใหม่หยุดชะงัก การค้าการลงทุนที่ควรเติบโตกลับถดถอย ส่งผลกระทบต่อประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่เกษตรกร พนักงานบริษัท ไปจนถึงผู้ประกอบการรายเล็กๆ ที่ต้องพึ่งพาตลาดที่มั่นคง สังคมไร้แบบอย่างที่ดี สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ หากบรรยากาศทางการเมืองเต็มไปด้วยคำโกหก คนรุ่นใหม่ก็จะซึมซับว่า นี่คือวิถีทางที่ได้ผล คือการโกหกแล้วได้อำนาจ เมื่อภาพจำนี้ถูกปลูกฝัง สังคมก็จะผลิตผู้นำที่โกหกต่อไปไม่รู้จบ และวงจรบาปวาจา ก็จะหมุนเวียนซ้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีวันหลุดพ้น ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่า บาปจากวาจาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยของบุคคล แต่คือแรงกระเพื่อมที่สั่นสะเทือนทั้งชาติ การเมืองที่ปราศจากความจริง ย่อมนำพาประเทศไปสู่ความอ่อนแอทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ และจิตวิญญาณของผู้คน ทางออกและข้อคิด เมื่อเราเห็นแล้วว่าบาปจากวาจานักการเมืองส่งผลเสียหายเพียงใด คำถามสำคัญคือเราจะหาทางออกอย่างไร สำหรับนักการเมือง สิ่งที่ต้องยึดมั่นคือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ คือสัมมาวาจา พูดความจริง พูดสร้างสรรค์ พูดด้วยเมตตา และพูดเพื่อประโยชน์ของประชาชน คำพูดทุกคำต้องไม่ใช่เพียงเพื่อเรียกคะแนนเสียง แต่ต้องเป็นคำที่รับผิดชอบต่ออนาคตของชาติ สำหรับประชาชน เราเองก็ไม่ควรหลงเชื่อคำพูดที่สวยหรูเกินจริง ต้องมีวิจารณญาณ รู้จักตรวจสอบ ไม่ยอมให้คำโกหกมาล่อลวงง่ายๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ประชาชนคือพลังสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของบ้านเมือง อย่าลืมว่า บาปจากคำโกหกไม่เพียงตกที่นักการเมืองผู้พูดเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อทั้งชาติบ้านเมือง และตกทอดถึงลูกหลานในอนาคต ข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ การโกหกชั่วครู่อาจแลกด้วยความพังพินาศของทั้งประเทศ ดังนั้นถ้าหากเราต้องการเห็นบ้านเมืองก้าวไปข้างหน้า เราทุกคนทั้งผู้นำและประชาชน ต้องร่วมกันรักษาความจริงให้เป็นคุณค่ากลางของสังคมไทย ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามจนจบ ถ้าท่านชอบแนวคิดและเรื่องเล่าเชิงการเมืองผสมหลักธรรมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะนำอีกหนึ่งประเด็นสำคัญมาเล่าสู่กันฟัง ทั้งสนุก ได้สาระ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันครับ สวัสดีครับ